หลายคนมองว่าประกันคือค่าใช้จ่ายที่ต้องแบกรับ เป็นภาระทางการเงินที่ต้องจ่ายทิ้งไปในแต่ละเดือน แต่ในความเป็นจริงแล้วมุมมองนี้อาจจะไม่ถูกต้องนักเพราะแท้จริงแล้วประกันคือการลงทุนรูปแบบหนึ่ง การลงทุนที่มุ่งเน้นไปที่การลดความเสี่ยง และสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตและทรัพย์สิน ลองจินตนาการถึงสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน เหตุการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุการเจ็บป่วยร้ายแรงหรือภัยพิบัติทางธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความเสี่ยงที่สามารถส่งผลกระทบต่อชีวิต และทรัพย์สินของเราได้อย่างคาดไม่ถึง หากเราไม่มีการเตรียมพร้อมรับมือ ความเสียหายที่เกิดขึ้น อาจจะร้ายแรงเกินกว่าที่เราจะรับไหว ประกัน จึงเข้ามามีบทบาทสำคัญในการช่วยบรรเทาความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ไม่คาดฝันเหล่านี้ เปรียบเสมือนเกราะป้องกันที่ช่วยคุ้มครองเราจากความเสี่ยงต่างๆ ช่วยลดภาระทางการเงินที่อาจเกิดขึ้นจากค่ารักษาพยาบาล ค่าซ่อมแซมทรัพย์สิน หรือแม้แต่การสูญเสียรายได้หากเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เราไม่สามารถทำงานได้ ประกันสุขภาพและประกันชีวิต ถือเป็นผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย เนื่องจากมีความสำคัญต่อการดูแลสุขภาพ และปกป้องครอบครัว ประกันสุขภาพ ช่วยให้เราเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพได้อย่างทันท่วงที โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายที่สูงลิ่ว ในขณะที่ประกันชีวิต ช่วยสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวในกรณีที่เราไม่อยู่ ช่วยให้พวกเขาสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างไม่ขัดสน เมื่อพิจารณาถึงประโยชน์และความคุ้มครองที่ได้รับ จะเห็นได้ว่าประกันไม่ได้เป็นเพียงแค่ค่าใช้จ่าย แต่เป็นการลงทุนเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน เป็นการวางแผนทางการเงินระยะยาวที่ช่วยให้เราอุ่นใจได้ว่า หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เราจะไม่ต้องเผชิญกับความยากลำบากเพียงลำพัง การมีประกันที่เหมาะสมกับความต้องการและความสามารถในการจ่ายของเรา จะช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลกับความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เปรียบเสมือนการสร้างตาข่ายนิรภัยที่คอยรองรับเรา หากเกิดพลัดตกจากที่สูง ช่วยลดแรงกระแทก และป้องกันไม่ให้เราได้รับบาดเจ็บสาหัส นอกจากประกันสุขภาพและประกันชีวิตแล้ว ยังมีผลิตภัณฑ์ประกันภัยอื่น ๆ อีกมากมาย ที่สามารถตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกันของแต่ละบุคคล ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยรถยนต์ ที่ช่วยคุ้มครองความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับรถยนต์ของเราและคู่กรณี ประกันอัคคีภัยที่ช่วยคุ้มครองบ้าน และทรัพย์สินภายในบ้านจากเหตุการณ์ไฟไหม้ หรือประกันภัยการเดินทาง ที่ช่วยคุ้มครองเราจากการเจ็บป่วย อุบัติเหตุ หรือการสูญเสียทรัพย์สินระหว่างการเดินทาง การเลือกซื้อ ประกันที่เหมาะสมจึงเป็นสิ่งสำคัญ เราควรศึกษาข้อมูลและเปรียบเทียบข้อเสนอจากบริษัทประกันภัยต่างๆ อย่างรอบคอบเพื่อให้ได้ประกันที่ให้ความคุ้มครองที่ครอบคลุม และตรงกับความต้องการของเรามากที่สุด ประกันคือการลงทุนเพื่อความปลอดภัยอย่างแท้จริง เพราะช่วยให้เราสามารถวางแผนอนาคตได้อย่างมั่นใจ โดยไม่ต้องกังวลกับความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและให้ผลตอบแทนที่มากกว่าเงินที่เราจ่ายไป การมีประกันที่ดี เปรียบเสมือนการมีเพื่อนคู่คิดที่คอยอยู่เคียงข้างเราในยามยากลำบาก ช่วยแบ่งเบาภาระและให้กำลังใจเราในการก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดี เป็นการลงทุนเพื่อความอุ่นใจและความสุขในระยะยาว การตัดสินใจเลือกซื้อประกันที่เหมาะสมกับตนเอง จึงเป็นเรื่องที่ควรให้ความสำคัญและพิจารณาอย่างรอบคอบ เพราะเป็นการลงทุนที่ส่งผลต่อความมั่นคงและความปลอดภัยในชีวิตของเราและคนที่เรารัก หลายคนอาจมองข้ามความสำคัญของประกัน เพราะคิดว่าเหตุการณ์ร้ายๆจะไม่เกิดขึ้นกับตนเอง แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่มีใครสามารถคาดการณ์อนาคตได้อย่างแม่นยำ การเตรียมพร้อมรับมือกับความเสี่ยงต่างๆ จึงเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งประกัน จึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราสามารถบริหารความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ไม่คาดฝัน และช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคง และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น การลงทุนในประกัน ไม่ได้เป็นการลงทุนเพื่อหวังผลกำไรในระยะสั้น แต่เป็นการลงทุนเพื่อสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยในระยะยาว เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตที่ดีกว่าสำหรับตัวเราเองและคนที่เรารัก ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าหากวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกับเรา เช่น เจ็บป่วยร้ายแรง ประสบอุบัติเหตุ หรือเสียชีวิตสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เรารักคืออะไร พวกเขาจะต้องเผชิญกับความยากลำบากทางการเงินหรือไม่ จะมีใครช่วยดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้น จะมีใครคอยให้กำลังใจและสนับสนุนพวกเขาให้ก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ ประกัน คือการลงทุนเพื่อความปลอดภัยที่จะช่วยให้เราตอบคำถามเหล่านี้ได้อย่างมั่นใจ เพราะประกัน จะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระทางการเงินที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ช่วยให้คนที่เรารักได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด และช่วยให้พวกเขาสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างไม่ยากลำบากจนเกินไป การเลือกประกัน ที่เหมาะสมกับความต้องการของแต่ละคน เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาในการศึกษาและทำความเข้าใจ เนื่องจาก ประกันมีหลากหลายประเภท แต่ละประเภทก็มีเงื่อนไขและความคุ้มครองที่แตกต่างกันไป สิ่งสำคัญคือการทำความเข้าใจความต้องการและความเสี่ยงของตนเองก่อน แล้วจึงค่อยเลือกประกัน ที่ตอบโจทย์ความต้องการนั้นๆได้อย่างเหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมีประกันมาก่อน อาจเริ่มต้นจากการทำประกันสุขภาพ เพื่อคุ้มครองค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล หรือทำประกันชีวิต เพื่อสร้างหลักประกันให้กับครอบครัว หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น การทำประกันอุบัติเหตุ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะจะช่วยคุ้มครองค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุต่างๆ นอกจากนี้การทำประกันรถยนต์หรือประกันบ้านก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม เพราะจะช่วยคุ้มครองทรัพย์สินของเราจากความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุ ไฟไหม้ หรือภัยพิบัติทางธรรมชาติอื่นๆ การมีประกันที่ครอบคลุมจะช่วยให้เราอุ่นใจได้ว่า หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เราจะไม่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมดเพียงคนเดียว การพิจารณาเลือกซื้อประกันควรเปรียบเทียบข้อเสนอจากบริษัท ประกันภัยต่างๆ อย่างรอบคอบ โดยพิจารณาจากปัจจัยต่างๆ เช่น วงเงินความคุ้มครอง ค่าเบี้ยประกันเงื่อนไขความคุ้มครอง และความน่าเชื่อถือของบริษัทประกันภัยการอ่านรายละเอียดของกรมธรรม์อย่างถี่ถ้วน จะช่วยให้เราเข้าใจสิทธิและหน้าที่ของตนเองอย่างชัดเจน และป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต หลายคนอาจมองว่าการทำประกันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากและซับซ้อน แต่ในความเป็นจริงแล้วการทำประกัน สามารถทำได้ง่ายและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในปัจจุบัน เพราะมีบริษัท ประกันภัยหลายแห่งที่ให้บริการผ่านช่องทางออนไลน์ทำให้เราสามารถเปรียบเทียบข้อเสนอ เลือกซื้อ และชำระค่าเบี้ยประกันได้อย่างง่ายดาย สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำประกัน คือการทำความเข้าใจ ความต้องการและความเสี่ยงของตนเองอย่างแท้จริง การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านประกันภัย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะจะช่วยให้เราได้รับคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ และสามารถเลือก ประกันที่เหมาะสมกับความต้องการของเราได้อย่างแท้จริง อย่ามองว่าการทำประกันเป็นเพียงแค่ค่าใช้จ่าย แต่จงมองว่ามันคือการลงทุนเพื่อความปลอดภัยและการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของเราและคนที่เรารัก การมีประกันที่ดี เปรียบเสมือนการมีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่ง ที่จะช่วยปกป้องเราจากความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตลองคิดดูนะครับ ว่าหากเราไม่มีประกันแล้ว เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เราจะต้องเผชิญกับความยากลำบากทางการเงินมากแค่ไหน เราจะต้องเสียเงินทองไปกับการรักษาพยาบาล การซ่อมแซมทรัพย์สิน หรือการดำเนินชีวิตประจำวันมากเท่าไหร่ การมีประกัน จะช่วยลดภาระเหล่านี้ลงได้อย่างมาก และช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างไม่ยากลำบากจนเกินไป การตัดสินใจทำประกันคือการตัดสินใจที่จะดูแลตัวเองและคนที่เรารักอย่างดีที่สุด คือการตัดสินใจที่จะสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยให้กับชีวิตของเราในระยะยาว คือการตัดสินใจที่จะลงทุนเพื่ออนาคตที่ดีกว่าสำหรับตัวเราเองและคนที่เรารัก การทำประกันไม่ได้เป็นการลงทุนเพื่อหวังผลกำไรในระยะสั้น แต่เป็นการลงทุนเพื่อสร้างความอุ่นใจและความสุขในระยะยาว เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและจำเป็นสำหรับทุกคน เพราะไม่มีใครสามารถคาดการณ์อนาคตได้อย่างแม่นยำ การเตรียมพร้อมรับมือกับความเสี่ยงต่างๆ จึงเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งการมีประกัน คือการมีเพื่อนคู่คิดที่คอยอยู่เคียงข้างเราในยามยากลำบาก ช่วยแบ่งเบาภาระและให้กำลังใจเราในการก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดี เป็นการลงทุนเพื่อความอุ่นใจและความสุขในระยะยาว การตัดสินใจเลือกซื้อประกันที่เหมาะสมกับตนเอง จึงเป็นเรื่องที่ควรให้ความสำคัญและพิจารณาอย่างรอบคอบ เพราะเป็นการลงทุนที่ส่งผลต่อความมั่นคงและความปลอดภัยในชีวิตของเรา และคนที่เรารักในคลิปวิดีโอนี้ เราหวังว่าทุกคนจะเข้าใจถึงความสำคัญของประกันมากยิ่งขึ้น และตระหนักว่าประกันคือการลงทุนเพื่อความปลอดภัยที่คุ้มค่าและจำเป็นสำหรับทุกคน อย่ารอให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นก่อน แล้วค่อยคิดถึงประกัน เพราะอาจสายเกินไปการเริ่มต้นทำประกันตั้งแต่วันนี้จะช่วยให้เราอุ่นใจได้ว่า เราและคนที่เรารักจะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของประกันคือการลงทุนเพื่อความปลอดภัย ที่เราอยากส่งมอบให้ทุกคน หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะช่วยเปลี่ยนมุมมองของท่านผู้ชม ที่มีต่อประกันไปในทางที่ดีขึ้น ตระหนักว่าการมีประกันไม่ใช่ เพียงแค่การจ่ายเบี้ยทิ้งไป แต่คือการสร้างหลักประกันที่มั่นคง ให้กับชีวิตและคนที่ท่านรักประกันคือการลงทุนเพื่อความปลอดภัย ที่จะช่วยให้ท่านไม่ต้องเผชิญกับภาระค่าใช้จ่ายจำนวนมหาศาล ในยามที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ช่วยให้ท่านสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างราบรื่น และมีความสุข ประกันคือการลงทุนเพื่อความปลอดภัย ที่จะช่วยเติมเต็มความอุ่นใจ และสร้างความมั่นคงในชีวิตของท่านอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น อย่าลังเลที่จะเริ่มต้นวางแผนประกัน คือการลงทุนเพื่อความปลอดภัย ตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้ท่านและคนที่ท่านรักได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดในทุกช่วงเวลาของชีวิตคลิปวิดีโอนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากชอบช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย